ฤดูกาล 2010-2011
โอ้โหจำแมตช์ได้ด้วย
จำได้
ใช่
เป็นเกมที่ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็เฉือนซิตี้ตอนนั้น 2-1
อืม
จะตอบเลยไหมครับ
ตอบเลย
ตอบเลยไม่ยากเลย
ไม่ยากไม่ยาก
อันนี้คือลองปรึกษากันได้
ไม่ต้องปรึกษา
อืม
รู้ใจกันอยู่แล้ว
คนที่มีสติกเกอร์ปิดบังใบหน้าอยู่เนี่ย
อืม
คือใครครับ
เวลูนี่
ดิมิท่าเบอร์บาตอฟ
ไหนลอง
จานเอาแล้วกัน จานตอบ
โอเค
โอเค
คนนี้ คือใครครับ
เวลูนี่ฮะ
เชื่อเขา
เชื่อเขานะ
เชื่อเขา
ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับพวกคุณสองคนนะครับ นักเตะคนนี้ก็คือผมเอง อันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนของพวกคุณแล้วกันนะครับพวกคุณอาจจะต้องศึกษามาให้ดีก่อน
เราต้องศึกษามาให้ดีนะ
ต้องมาดูเพิ่มอีกเยอะเลยใช่
ศึกษาเรื่องแมนยู
ว่าเราจะมาออกรายการอะไรเนี่ย
ใช่